ตอนที่ห้าสิบ ไอ้บ้าเอ้ยมีคนอื่นตั้งมากมายที่ทำแบบนี้ได้นอกจากฉันไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยฟ้าทำไมต้องเป็นฉันตลอดเลยไอ้ชีวิตเฮงซวยทำไม ทำไมต้องเป็นฉันตลอด แบบฟอร์มการขอท้าประลอง นายอยากท้าประลองหรอทำไมล่ะเพราะผมอยากเรียนรู้จากรุ่นพี่ไงฉันไม่เชื่อเหตุผลตื้นเขินแบบนั้นหรอกนะ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของผม ฉันว่านายก็เป็นนักเรียนท็อปในชั้นปีที่นายเรียนแล้วนี่ก็แค่ชั้นปีหนึ่งเองพี่เยเนก้าเป็นนักเรียนท็อปของชั้นปีสามพี่เดรกเป็นนักเรียนท็อปสาขาการต่อสู้และพี่เอสบุคคลที่นักเรียนปีหนึ่งสาขาเวทมนต์ทุกคนกำลังพูดถึงผมตั้งใจจะท้าทุกคนนั่นแหละแต่แน่นอนนะทุกอย่างมันมีลำดับชั้นผมยื่นใบท้าประลองกับพี่คลีเวียสนักเรียนท็อปสาขาการต่อสู้ในหมู่นักเรียนปีสองแล้วแต่ดูเหมือนพี่เขาพยายามจะหนีผมนะยังไงก็เถอะหลังจากผมเอาชนะเขาได้ต่อไปก็เอวิรานักเรียนท็อปสาขาเล่นแร่แปรธาตุผมจะท้าพี่ซิกด้วยเหมือนกันวันนี้ผมมาเพื่อบอกพี่เรื่องนี้แหละแล้วทำไมคนถัดไปถึงกลายเป็นฉันล่ะฉันไม่ใช่นักเรียนท็อปสักหน่อยนักเรียนท็อปของปีสองไม่มีใครเอาชนะได้หรอกดังนั้นนักเรียนท็อปรองลงมาก็คือพี่นั่นแหละนายคงคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลสินะถ้างั้นนายจะบอกว่าหลังจากนายเอาชนะฉันได้แล้วนายจะไปท้าเยเนก้ากับเอสต่อหรอฉันว่านายคงจะได้เรียนรู้ว่านายไม่ได้คิดถูกเสมอไปเวลาที่นายอยู่ที่ซิเวเนียละนะพอได้อยู่ซิเวเนียเดี๋ยวนายก็คงจะได้เรียนรู้ว่านายไม่ได้คิดถูกเสมอไป ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ง่ายๆนะครับเปล่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนายไม่มีทางได้เจอฉันหรอกเยเนก้ากับเอ็ดยิ่งไม่ต้องพูดถึงนายไม่เข้าใจจริงๆหรอครีเวียสจะบดขยี้นายถ้าอยากจะชนะฉันก็หัดมองความเป็นจริงให้ออกก่อนเถอะ อ้าวเฮ้ซิกสวัสดีเอ็ดนายทำความสะอาดห้องสมุดได้ดีมากเลยขอบคุณมากจริงๆนะ เวทหรอ นายหมายถึงนักเรียนท็อปปีหนึ่งป้า เขาเป็นนักเรียนใหม่ที่เอาแต่เที่ยวท้าประลองกับใครก็ตามที่แค่มีชื่อเสียงนิดหน่อยก็ท้าประลองไปทั่วท่าทางเขาอยากจะสู้กับนายด้วยนะ เท่าที่ฉันนึกออกการท้าประลองของเวท อืม จะอยู่ระหว่าง chapter ที่ สามถึงห้า ในบทที่ สาม บทที่ สาม Swordmaster ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย การเลือกตั้งประธานนักเรียน ในฐานะที่เป็นลูกชายของแม่ทัพแห่งชายแดนทางเหนือ เวดมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดในการเป็นนักดาบ และได้กลายเป็นนักเรียนท็อปของปีหนึ่งอย่างรวดเร็ว ด้วยความแข็งแกร่งอย่างมากของเขา และเขาไม่รู้จักคำว่าพอเพียง เวดจึงเริ่มอาละวาด ท้าทายทุกคนที่มีชื่อเสียงในโรงเรียน นอกเหนือจากเหล่านักเรียนท็อปทั้งหมด แล้วเอาชนะพวกเขาได้ทีละคน ทีละคน แม้แต่ซิก ช่วงเวลานี้ในเกม ซิกเสียเปรียบตั้งแต่แรกจากอาการเหนื่อยล้า และถึงแม้จะใกล้เคียงกันมาก แต่สุดท้ายเขาก็แพ้จริงๆ และพอถึงตอนที่ดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดยั้งเวทได้อีกต่อไป บทสรุปก็กลับกลายเป็นว่า เทลี่ ผู้ซึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง สามารถเอาชนะเวทไปได้อย่างขาดลอย ฉันได้ยินว่าจะมีงานเลี้ยงต้อนรับนักเรียนใหม่ในคืนนี้ นายจะไปดูหน้าเขาหน่อยไหม ไม่ละ ฉันมีธุระ ฉันมีนัดคืนนี้แล้วน่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าหน้าตาของเวทเป็นยังไง ฉันเห็นหน้าเขาบ่อยๆในเกม ขอบคุณที่เตือนฉันนะ ซิก รักษาสุขภาพด้วยล่ะ ฉันคิดว่าตัวเองไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่ แต่พอเห็นทุกคนสนุกสนานกันแบบนี้ ฉันก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยแฮะ อากาศอันสดชื่นของโรงเรียนในปีการศึกษาใหม่นี้ ทำให้แต่ละย่างก้าวของฉันมีชีวิตชีวาจริงๆ ฉันควรบอกเขาเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่านะ พวกเราอยู่ปีเดียวกัน บางคลาสก็ต้องเรียนด้วยกัน ฉันก็เลยได้เรียนคลาสเดียวกันกับพระองค์บ่อยๆ แต่เจ้าหญิงฟีเนีย หลังๆมานี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แล้วเมื่อไรก็ตามที่มีคนพูดคุยกัน และเอ็ด บุคคลที่นักเรียนปีหนึ่งสาขาเวทมนต์ทุกคนกำลังพูดถึง ก็จะมีคนพูดถึงเอ็ดขึ้นมาทุกครั้ง แล้วเธอก็จะชะงักเงี่ยหูฟังทันที เอ็ด เวิร์ดได้พูดว่าตื่นขึ้นมาเถิด มีปฏิกิริยากับคำว่าเอ็ดจริงๆด้วย พอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเอ็ดทีไร เธอก็มักจะทำตัวลุกลี้ลุกลนแทบทุกครั้ง ฉันว่าเดี๋ยวฉันก็คงได้เจอเอ็ดอีกครั้งในเร็วๆนี้แหละมั้ง คงไม่เป็นไร ขอฉันตรวจสอบอะไรอีกหน่อยก่อนจะบอกเขาดีกว่า ความหนาวเหน็บที่ถาโถมเข้ามา ละลายหายไป แทนที่ด้วยลมอันอบอุ่นในฤดูกาลใหม่ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ป่าทางเหนือ ออกไปนะ นายเรียนรู้ได้เร็วมากนะจ๊ะ ระดับความสอดคล้องของนายก็ดีขึ้นมากเลยทีเดียว แถมนายยังทำสัญญากับเมรินดาได้แล้วด้วย ดังนั้นตอนนี้นายก็น่าจะสามารถทำสัญญากับวิญญาณระดับกลางได้แล้วเหมือนกันนะ ไม่มีใครยอมเชื่อแน่ว่า จะมีใครที่สามารถเก่งขึ้นได้ขนาดนี้ภายในหนึ่งปีแน่เลยจ้าแฮม ฉันตัดสินใจเรียกด้านนี้ของเยเนก้าว่าโหมดอาจารย์ เธอดูบอบบางและน่ารักมาก แต่ดูเหมือนเธอจะคิดไปเองว่าตัวเองกำลังทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงขาม ฉันเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วกัน เป็นเพราะมีอาจารย์สอนเก่งแน่เลยครับ ถึงพัฒนาได้เร็วจัดๆแบบนี้อะแฮม ปกติแล้วหากต้องการทำสัญญากับวิญญาณระดับกลาง นายจะต้องตระเวนไปทั่วทั้งภูเขาและทุ่งกว้าง เพื่อค้นหาวิญญาณที่เข้ากับคลื่นพลังของตัวนายเอง การมีพลังเวทมาก ไม่ได้หมายความว่านายจะสามารถทำสัญญากับวิญญาณตนไหนก็ได้หรอกนะ ซึ่งก็หมายความว่า พวกเราต้องค้นหาวิญญาณที่มีความสอดคล้องกันได้กับการไหลเวียนของพลังเวทของนายนะจ๊ะ เอ๊ะตอนฉันทำสัญญากับเมรินดาไม่เห็นต้องมีอะไรแบบนั้นเลยนะ นั่นก็เป็นเพราะว่านายถนัดธาตุไฟกับลมยังไงล่ะจ๊ะ ถ้านายคิดจะทำสัญญากับวิญญาณตนใหม่ ก็ควรหลีกเลี่ยงสองธาตุนั้นนะ เธอพูดถูก การทำสัญญากับธาตุที่ตัวเองถนัด จะทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นเยอะ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ความสามารถในการใช้พลังธาตุได้หลากหลายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกธาตุเลยยิ่งดี เหมือนอย่างที่เยนก้าทำได้ อืม ฉันไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เลยแฮะนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผู้ใช้พลังธาตุมักจะคิดว่า วิญญาณระดับกลางที่พวกเขาทำสัญญาด้วย เปรียบเสมือนคู่หูแห่งโชคชะตาไงจ๊ะ เกม Sword Master ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย แสดงให้เห็นตัวอย่างของผู้ใช้พลังธาตุมันมักจะดึงดูดความสนใจของผู้เล่น ด้วยการแสดงให้เห็นถึงการสื่อสารกับสิ่งแวดล้อม ป่าไม้ สายน้ำ และการสร้างความผูกพันกับวิญญาณคู่หูแห่งโชคชะตาที่จะได้เป็นเพื่อนกัน มาเริ่มต้นด้วยการฝึกความสอดคล้องกันเถอะ พยายามตั้งสมาธิที่ดวงตาของนายนะจ๊ะ เอ็ด นี่คือวิญญาณระดับกลางทั้งหมดที่ฉันคัดสรรมาเป็นอย่างดี เพื่อให้นายเลือกจ้า โห มีเยอะขนาดนี้รอบตัวเธอตลอดเลยหรอ ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรอ สุดยอดไปเลย ก็พวกเขาชอบฉัน เลยตามฉันมา ไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องไล่พวกเขาไปนี่นา เออ ใช่ ฉันบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำไปแล้วด้วยนะ น่าประทับใจจริงๆ แต่ว่า เอาเถอะน่า เลือกมาตนหนึ่งได้เลยจ้า เลือกตนหนึ่งหรอ ข้าคือวิญญาณธาตุน้ำระดับกลาง เพลโล ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง จงดูปีกของข้าที่โผบินขึ้น ต่อไปก็ผู้สมัครหมายเลขสอง อัม ดูไอหมอนี่ทำหน้าเข้าสิ เป็นแค่วิญญาณระดับต่ำ กล้าไปตัดสินคนอื่นนะ เยเนกาฉันรู้สึกแปลกๆที่ต้องเลือกแค่หนึ่งตนหน้า อ้าว งั้นเหรอจ๊ะ ยากเกินไปหรอ งั้นพวกเราค่อยมาเลือกกันวันหลังดีไหม ไม่เป็นไร นายท่านเอ็ด นายท่านควรดูดีๆนะครับ วิญญาณค้างคาวสองตนคงจะซ้ำซ้อนเกินไปนะครับ วาสนาของฉันจะไปเจอวิญญาณคู่หูแห่งโชคชะตาที่ไหนกันนะ ทำแบบนี้มันจะดีจริงๆหรอ ปาร์ตี้ต้อนรับนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง แม้เหตุการณ์นี้จะมีความหมายสำหรับนักเรียนใหม่ เยเนกา พาเลโรเวอร์ นักเรียนท็อปของชั้นปีที่สาม ไม่สามารถเข้าร่วมได้ด้วยเหตุผลส่วนตัว วงเล็บสอนเอสเกี่ยวกับการใช้พลังธาตุ นักเรียนท็อปชั้นปีที่สอง ลูซี่ เมริล ไม่สามารถเข้าร่วมได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวเช่นกัน วงเล็บงีบอยู่ เยเนกาก็ด้วยหรอ ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่จึงกังวลกันว่างานปาร์ตี้จะกร่อย แต่ว่าการที่นักเรียนท็อปสองคนไม่ได้เข้าร่วมก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น เพราะหนึ่งในชนชั้นสูงที่โดดเด่นที่สุดที่เรียนที่โรงเรียนซิเวเนีย องค์หญิงฟีเนียเข้าร่วมงานด้วย ถึงแม้ซิเวเนียจะภาคภูมิใจที่นักเรียนทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน แต่สมาชิกของราชวงศ์จักรวรรดิก็ย่อมเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากอยู่ดี ทั้งนักเรียนธรรมดาธรรมดาและนักเรียนชนชั้นสูง ต่างก็ต้องระวังตัวเมื่อต้องเข้าใกล้เธอ สุดท้ายมีเพียงคนเดียวที่กล้าพูดคุยกับเจ้าหญิงในปาร์ตี้นี้ รุกคาด ทายาทแห่งตระกูลคาเลรอน ชนชั้นสูงผู้ยิ่งใหญ่ที่รับใช้ราชวงศ์และเป็นหนึ่งในสามตระกูลนักดาบผู้เกรียงไกร นักเรียนท็อปของชั้นปีที่หนึ่ง นายเก่งมาก เวทท่านทรงลังเลที่จะสละเบี้ยตัวหนึ่ง หากท่านทรงเด็ดขาดกว่านี้ และโจมตีกระหม่อมอย่างเต็มที่แล้วก็ ผมคงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเอาทฤษฎีการเป็นผู้นำมาใช้กับแค่การเล่นหมากรุกหรอกนะ พวกอาจารย์ในวังหลวงอาจจะชอบก็จริง แต่สิ่งนี้มันห่างไกลจากความเป็นจริงมากนัก พระองค์ทรงประสบพบเจอกับเหตุการณ์หลากหลายในซิเวเนียสินะครับ ฉันก็แค่พยายามมองตัวเองอย่างเป็นกลางมากขึ้นเท่านั้น ฉันเคยคิดว่าฉันดีกว่าใครในการเข้าใจผู้อื่น แต่ฉันเพิ่งตระหนักได้ว่าความจริงแล้วไม่ใช่เลย ผมก็เพิ่งได้ยินมาว่าการได้อยู่ที่ซิเวเนียอาจจะทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าผมอาจคิดผิดก็ได้ เรียนรู้ว่าเป็นฝ่ายผิดหรอ เอ็ด รอดเทเลอร์ ฉันทำผิดพลาดที่พยายามจะทำให้เขาโดนไล่ออก ตอนแรกมันก็เหมือนเป็นแค่หนามเล็กๆที่คอยทิ่มตำฉัน แต่ว่าหลังจากนั้นเขาช่วยชีวิตเยนเนก้า เขาสร้างกระท่อมด้วยตัวเองกลางป่าทางเหนือ และพอเวลาผ่านไป การมีตัวตนอยู่ของเขายิ่งสำคัญและโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวลือบอกว่าแม้แต่นักเรียนปีหนึ่งก็ยังชื่นชมเขาอย่างมาก ยิ่งเขาได้รับการยอมรับในความทุ่มเทและพยายามใช้ชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ ความผิดของฉันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น ฉันอาจผิดจริงๆก็ได้ และมันก็อาจจะไม่ได้ผิดแค่กรณีนี้เท่านั้นด้วย แต่การเอาแต่น้อยใจและทำเป็นเมินปัญหา ไม่ยอมเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดของฉัน มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้หรอก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ที่นี่ก็คือโรงเรียนซิเวเนีย การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะนายเลยนะ ฉันเลยจัดการความคิดของฉันได้แล้ว พวกเรามาเล่นกันต่ออีกตาไหม ฉันจะเอาแต่วิ่งหนีความผิดของตัวเองไปตลอดชีวิตไม่ได้ มันเป็นการกระทำที่โง่เขลา มันน่าจะต้องใช้เวลาสี่วันกว่าฉันจะจัดการธุระของตัวเองเสร็จสิ้น หลังจากนั้นฉันจะไปที่แคมป์ในป่าทางเหนือ บางทีนะ พวกเราอาจจะได้นั่งคุยกัน ข้างๆกองไฟ โยนความแตกต่างของชนชั้นทิ้งไป แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานก็ได้ ฟีเนียไม่ได้รู้สึกมีพลังแบบนี้มานานแล้ว ดูเหมือนว่าฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงเธอแล้วเช่นกัน อุ๊ย จนกระทั่งเช้าวันที่สี่ เมื่อเธอได้ทราบข่าวว่า เอ็ดตายแล้ว คุณผู้ชม มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเอ็ดอีกแล้ว ถึงขนาดตุยแย่เลยหรอ แล้วฟีเนียจะได้มีบทกุ๊กกิ๊กกับเอ็ดบ้างไหม เรือลำอื่นแล่นฉิวไปถึงไหนต่อไหนแล้ว เรือเจ้าหญิงฟีเนียยังไม่ออกจากท่าสักที คุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับขอให้คุณผู้ชมได้พบเจอแต่วันดีๆ มีความสุขกันมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ